สวัสดีครับนะครับก็ยังคือเก่าคือเดิมพี่น้องครับก็ยังยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องสู่ RAI NANG LOENG คือเก่าคือเดิมครับก็ยังมาพบกับผมทิดนนท์คนไทยในต่างแดนค่ายแรงในต่างชาตินะครับพาพี่พาน้องมาอยู่ในประเทศ เกาหลีใต้คือเก่านะครับหลายๆคนถามผมว่า ทำงาน แต่ละวันนั้นทำงานอะไรแอเนาะ วันนี้นะครับ ผมมาฝึกวิชาเกกะ พี่น้องดู ทางด้านหลัง <laughs> คนกาปักนาคือเก่าครับพี่น้องครับวันนี้ครับมาคนเดียว นะครับมาปักนากะ ผู้ใหญ่รุ่นผู้ใหญ่ละรุ่น เท่าละนะครับเจ็ดสิบเก้ายางแปดสิบละนะครับมากะแกสองคน มาคน กาให้แก นะครับ ไปไปดูว่าวิธีการของผมทำแบบไรนะครับสำหรับการมาคนเดียวในวันนี้ นะครับ ก็ไปชมคลิปฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญกดกระดิ่งดำเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเด้อครับเด้อไป หลังจากยืนกาไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาเก็บธาตุนะครับ เอาสล็อกไว้ หลังจากเสร็จไปแปลงหนึ่งแล้วพี่น้องครับ ส่วนกินเบียร์อยู่แล้วอาปะอาปะ
누구야?
อาปะอันเนี้ยไอ้ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
어?
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ได้เร็วอยู่ มาละดำนากับปะส่วนกินเบียร์แต่เช้าเสร็จไปแปลงนึงแล้วพี่น้องเลย อาปะเวกสัตว์อยู่
어?
ชิ้นชิ้นสิบคู่อยู่
칠십구.
อ๋อเจ็ดสิบเก้าปีพี่น้องครับนะครับ เจ็ดสิบเก้าปีโอ้เป็นบ้านเราก็เกษียณแล้วเดี๋ยวบอกเกษียณจากที มาดำนาเองนะครับอยู่คนเดียว
누구야? 아빠야?
อันนี้
아빠?
อ่าอาม่าพัสโย มาแกสองคนเบียกินเบียร์เก่งขนาดนะ เบียร์เต็มหลัง โอ้คักพี่น้องเลย นำในวิ่งนึงก็พี่น้อง ไปกินเบียร์ไหมอ่ะ โอ้กินเบียร์กินกันนะ อืมคักจังบุญ รุ่นเราคราวเดียวกัน อืม อืมจวดพี่น้องจวด ไอ้พี่น้อง หลังจากที่ปักนาเสร็จพี่น้อง เวลายังเหลือเอาสั้น ไล่ผมมาเปลี่ยนรองเท้า ให้เอามอไซค์ไปซ่อมเข้าตามหัวมุม ที่รถปักปักบ่ได้นะที่ พ่อใหญ่แกเข้าหัวบ่ได้นะ ไอ้งานปวดหลังใหม่ไหมแล้วพี่น้องเอ้ยไปซ่อมเข้าบัดเนี่ย เออเอาเข้าไป นี่ละพี่น้องเอ้ย นะครับทำงานวันวันนึง ทำพอแต่ว่ามันคุ้มมือ นะครับ เวลายังเลือกเขาก็ใส่ของต่อพุ่นละบางเจ้า บางเจ้าดีหน่อย เวลาเลือกกันเออมึงเมยแล้วกลับบ้านอะไรประมาณนี้ นะครับ บางเจ้าดูคือเนี่ย ไหลผมไปซ่อมเขาอีกไหมแล้วให้มาเปลี่ยนรองเท้า เพราะมอใส่คู่ใจ <laughs> โอ้ตาย ไปพี่น้องไปซ่อมเข้ากัน ลุย เอ้ย มาจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยงานปวดหลังพี่น้องเลยเห็นว่าแต่มาเกาหลีก็บ่แม่นว่า ทำงานดีที่พี่น้องทำให้ทำนานนี่แหละเนี่ย ดูเหอะ งานปวดหลังมาแล้วพี่น้องเลย ซ่อมเขาดู เขียงปากนาก็ทำเป็นเบิ้งไว้เป็นหาอะไรก็โอ้ตาย โอ้บ่ฝีมือเลยว่ะ ไอ้จมจะน้อยได้เฮ้ย ตายตายตาย เอ้ย ดูทางพี่น้องเลย ทำเป็นเวิ้งไว้อย่างใหญ่ เออ ตายตาย ปวดหลังมาแล้วพี่น้องเลย ไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องบ่ฟ้าหรอก นี่มาอยู่เกาหลีกัน ทำให้ทำนาคือเก่า อยู่บ้านเฮามีบ่มี แต่เวลา สามพัน สามพันสามพันกว่าบ่มี ก็เลยมาขายอะไรอยู่ในเกาหลีนี่แหละพี่น้องเลย นะครับ เออตายตาย เนี่ย ต้องเข้าพี่น้องเอ้ย จบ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 พี่น้องจบ ไป ไปบิงไม้บัดเนี่ย พูดนะ โอ้ยทำเป็นเวิงมาอย่างใหญ่เพีย เอาตามมีตามเกิดนั่นแหละเด้อเท่าแกเอ้ย ไปพูดนะ สมุด เจ็ดบิงพี่น้องวันนี้เจ็ดแปลง เนี่ย สี่มุมนะครับบิงละสี่มุมสี่มุม ไปพี่น้องฟ้าวก่อน เอ้ย ปกติเสร็จพี่น้องเลย รอไปห้าหมู่สี่สิบ นะครับ <laughs> ขนาดพูดนะ เท่าแกไปส่งพูดนะ กำลังไปส่ง บอลขึ้นรถเมื่อเช้านี้นะครับ นี่แหละครับงานรายวันในเกาหลี มาฝากพี่ฝากน้องให้ดูกันนะครับวันนี้มาคนเดียวก็งานก็อี เป็นประมาณนี้นะครับแล้วแต่เท่าแกเขาอยากทำอะไร เนาะครับเนาะ โอเคครับก่อนจากกันไปก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญกดกระดิ่งดำเข้าไว้นะครับเพื่อไว้พลาดคลิป ต่อไปของ RAI NANG LOENG นะครับคนไทยในต่างแดนข้างแดนในต่างชาตินะครับ ยังเอาหน้างาน ในแต่ละวันมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูกันยังเอาวิธีการแนวทางการเกษตรในต่างแดนมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สุดท้ายและท้ายนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย